สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 5 ชีวิตใหม่นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระอะนะคะคำที่ประสมสระอะ แบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ และคำที่ออกเสียงอะกึ่งเสียงด้วยนะคะคำแรกค่ะคำที่ประสมสระอะนะคะ อย่างเช่น กะ กออะกะ จะ จออะจะ มะ มออะมะ ประ ปอรออะประ กระ กอรออะกระคำที่ประสมสระอะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ามะ มออะมะ อย่างเช่น มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม มะเขือ มออะมะ ขอเอือเขือ มะเขือ มะนาว มออะมะ นออาวอนาว มะนาว มะกรูด มออะมะ กอรออูดอกรูด มะกรูด มะตูม มออะมะ ตออูมอตูม มะตูม มะเฟือง มออะมะ ฟอเอืองอเฟือง มะเฟือง ต่อไปค่ะคำที่ประสมสระอะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระ กรออะกระ กระทะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ กระพรวน กรออะกระ พอรออวนอพรวน กระพรวน กระต่าย กรออะกระ ตออายอตาย ตายไม่เอกตาย กระต่าย กระติก กรออะกระ ตออิกอติก กระติก กระโถน กรออะกระ ถอโอนอโถน กระโถน ต่อไปนะคะคำที่ประสมสระอะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะ สออะสะ อย่างเช่น สะอาด สออะสะ ออาดออาด สะอาด สะดือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ สะดวก สออะสะ ดออัวกอดวก สะดวก สะดุด สออะสะ ดออุดอดุด สะดุด สะกด สออะสะ กอโอดอกด สะกด สะดุ้ง สออะสะ ดออุงอดุง ดุงไม้เอกดุง ดุงไม้โทดุ้ง ดุงดุงดุ้ง สะดุ้ง ในคำที่ขึ้นต้นด้วยสะนะคะ ยังมีอีกหลายคำนะคะนักเรียน ค่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ประสมสระอะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าประนะคะปรอะประ เช่น ประตู ปรอะประ ตออูตู ประตู ประชุม ปรอะประ ชออุมอชุม ประชุม ประจำ ปรอะประ จออำจำ ประจำ ประเทศ ปรอะประ ทอเอสอเทศ ประเทศ ประถม ปรอะประ ถอโอมอถม ประถม คำที่ประสมสระอะนะคะ และมีตัวสะกด มีตัวสะกด สระอะก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ ก็จะเป็นไม้หันอากาศแบบนี้นะคะ เป็นไม้หันอากาศ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่า วัดนะคะ วัด วออะดอวัดนะคะ วออะดอวัด กัด กออะดอกัด มัด มออะดอมัด พัด พออะดอพัด ผัด ผออะดอผัด จับ จออะบอจับ นับ นออะบอนับ ตับ ตออะบอตับ ฝัน ฝออะนอฝันนะคะ วัง วออะงอวัง พัง พออะงอพังนะคะ พัง ต่อไปค่ะ คำที่ผสมสระอะและมีตัวสะกดนะคะ ยังมีตัวสะกดอยู่นะคะ อย่างเช่นคำว่า วัน วออะนอวัน ฉัน ฉออะนอฉัน ดัง ดออะงอดัง ฝั่ง ฝออะงอฝัง ฝังไม้เอกฝั่ง นั่น นออะนอนัน นันไม้เอกนั่น ทั้ง ทออะงอทัง ทังไม้เอกทั่ง ทังไม้โททั้ง ทังทั่งทั้ง หมัด หอมออะดอหมัด ปั้น ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น ปันไม้โทปั้น ปัน ปั่น ปั้น นักเรียนผันคำไปด้วยนะคะ จะได้ผันคำเป็นด้วยนะคะ นั่ง นออะงอนัง นังไม้เอกนั่ง สั้น สออะนอสัน สันไม้เอกสั่น สันไม้โทสั้น สัน สั่น สั้น หั่น หออะนอหัน หันไม้เอกหั่น ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ไม่มีรูปสระอะอยู่พยางค์หน้านะคะ แต่ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ขบวนนะคะ ขบวน อ่านว่าขบวนนะคะ ขนม อ่านว่าขนม อร่อย อ่านว่าอร่อย สลับ อ่านว่าสลับ สนุก อ่านว่าสนุก แสดง อ่านว่าแสดง สนาม อ่านว่าสนาม สละ อ่านว่าสละ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่คุณครูอ่านเมื่อกี้นะคะ ออกเสียงอะหมดเลยนะคะด้านหน้านะคะ แต่ออกอะกึ่งเสียงนะคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียง แต่ไม่มีรูปสระ ไม่ได้เขียนสระอะให้เราเห็นนะคะ ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ขยะ อ่านว่าขยะ ขยาย อ่านว่าขยาย ฉลอง อ่านว่าฉลอง ฉลาด อ่านว่าฉลาด ถนน อ่านว่าถนน ถวาย อ่านว่าถวาย ตลาด อ่านว่าตลาด ตลอด อ่านว่าตลอด ค่ะ ต่อไปนะคะ มอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ข้อ 7 ถึงข้อ 8 ในหน้า 49 นะคะ นักเรียน ค่ะ วันนี้นะคะก็จบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ